คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการหาเงินแบบง่ายๆ ง่ายมากๆ คุณผู้ชมลองชม แล้วลองทำตามดู รับรองว่าเห็นผลแน่นอน
สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ เพื่อนๆในโซเชียลทุกๆท่านเลยนะครับ เข้าไปดูในโซเชียล ทุกๆคลิปของเพื่อนๆนะครับ ก็จะมีการสอนวิธีการหาเงินนะครับ ทุกรูปแบบก็จะมีการหาเงินแบบง่ายๆ ผมก็มีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่หาเงินแบบง่ายมากๆนะครับ ถ้าใครทำตามเนี่ยดูคลิปจบใครทำตามเนี่ยรับรองว่ามีเงินแน่นอนนะครับ ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงตามกันไปดูนะครับ เปิดประตูเลย เปิดประตูเข้าไป ต้องดูด้วยนะครับว่า เมีย หรือผัวอยู่หรือเปล่านะครับ เข้ามา เข้ามา เปิดในห้องเข้าไป เปิดไฟเข้าไปเลยครับ เปิดไฟ หาเลย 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 โอ้ นี่ไงครับ หาเงิน หาเงินแบบง่ายๆนะครับ ได้ละเรียบร้อย นะครับ เพื่อนๆท่านใดก็ลองใช้ดูนะครับ วิธีการหาเงินแบบง่ายๆง่ายมากๆเลยนะครับ ไปกินข้าวกันนะครับ แต่ก็ระวังให้ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวหัวแตก <laughs>